ขายที่ดินแล้วมีกำไรคำนวณอย่างไร ห้างปิดกิจการจ่ายเงินปันผลขอสอบถามจะต้องลงประกาศหนังสือพิมพ์แต่ถ้าเป็นห้างเนี่ยเขาไม่เรียกว่าเงินปันผลนะเขาเรียกว่าส่วนแบ่งกำไรนะครับต้องตั้งสำรองไหมเราจะปิดกิจการแล้วนะครับ ขายที่ดินแล้วมีกำไรคำนวณอย่างไรนะครับโอ้ถ้าเกิดคำนวณอันนี้มันน่าจะต้องสอนกันเลยนะครับแต่ผมตอบเบื้องต้นแล้วกันนะว่าการซื้อขายที่ดินเนี่ยนะครับกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยให้เราไปดูก่อนนะครับว่าการขายที่ดินเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดจากวัตถุประสงค์อะไรนะครับเช่นวัตถุประสงค์แรกก็คือมุ่งค้าหากำไรเนี่ย นะครับก็คือตั้งแต่ซื้อที่ดินมาแล้วตั้งใจเลยว่าซื้อมาเพื่อจะไปขายต่อ นะครับฉะนั้นถ้าตั้งใจซื้อมาเพื่อขายต่อวิธีการคำนวณมันก็จะแตกต่างกัน นะครับการมุ่งค้าหมายถึงว่าไปซื้อที่ดินมาเพื่อขายเอาที่ดินมาแลกเปลี่ยนกันนะครับหรือสร้างบ้านพร้อมที่ดินแล้วขาย นะครับ อย่างนี้ถือว่ามุ่งค้า นะครับมีการจัดสาธารณูปโภคต่างๆในพื้นที่ที่เราแบ่งขายอย่างนี้ก็มุ่งค้า นะครับถ้ามุ่งค้าหากำไรเนี่ย นะครับวิธีการคำนวณก็ คำนวณตาม40วงเล็บ8เลย นะครับนะ แต่ถ้าไม่มุ่งค้าหากำไรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไปทางได้รับมาทางมรดก โอนให้มาโดยรับมาโดยเสน่หา นะครับพวกนี้ก็เรียกว่าไม่มุ่งค้าหากำไรนะครับวิธีการเสียก็ที่กรมที่ดินเนี่ยเขาจะคำนวณให้เรา นะครับเขาคำนวณให้เราเรียบร้อยว่าต้องหักหน้าที่จ่ายไว้เท่าไหร่ นะครับถ้ามุ่งค้าก็ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะด้วย 3.3 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มุ่งค้า อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าไม่มุ่งค้าที่ดินได้มาโดยมรดกนะครับหรือว่าถือครองมากกว่า5ปีหรือมีชื่อในทะเบียนบ้านมากกว่า1ตั้งแต่1ปีเนี่ย นะครับก็ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ นะครับและเมื่อเราเสียไว้ที่กรมที่ดินแล้วเนี่ยเราก็เลือกที่จะเป็น Final Tax ได้ก็คือไม่ต้องไปเสียเพิ่ม นะครับก็เสียตามที่กรมที่ดินหักไว้เลย นะครับแล้วโดยมากเนี่ยแม้คุณจะคำนวณเพิ่มเนี่ย นะครับแล้วคุณไปยื่นใหม่เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราคำนวณภาษีจากการซื้อขายถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับเราจะประเมิน ฐาน นะครับจากราคาประเมินฐานภาษีเอาจากราคาประเมิน นะครับแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถเอาค่าใช้จ่ายจริงได้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าคนมีความรู้ผมเคยไลฟ์เรื่องนี้นะครับก็ฝากคุณชยาภาเนี่ยเข้าไปดูไลฟ์นะครับที่ผมเคยไลฟ์เรื่องของการขายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับกับภาษีการขายที่ดินหรืออสังหานะครับก็น่าจะชัดเจนกว่านะครับ ห้างปิดกิจการ จ่ายเงินปันผลขอสอบถามจะต้องลงประกาศหนังสือพิมพ์แน่นอนครับต้องประกาศหนังสือพิมพ์นะครับการจ่ายเงินปันผลนะครับ แต่ถ้าเป็นห้างเนี่ยเขาไม่เรียกว่าเงินปันผลนะเขาเรียกว่าส่วนแบ่งกำไรนะครับ ต้องตั้งสำรองไหม เราจะปิดกิจการแล้วนะครับไม่ต้องตั้งสำรอง นะครับไม่ต้องตั้งสำรองนะเป็นเงินได้40วงเล็บ4วงเล็บขอไข่ถ้าคุณจ่าย นะครับส่วนแบ่งกำไรก่อนเลิกกิจการจะเป็น40วงเล็บ4วงเล็บขอไข่นะครับหักไว้ 10% ยื่นแบบภงด2ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณ จ่าย ส่วนแบ่งกำไรเนี้ยหลังจากที่เลิกแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็น40วงเล็บ2นะครับต้องหักตามอัตราก้าวหน้านะแล้วไม่สามารถเลือกเป็น Final Tax ได้ด้วยนะครับคือไม่สามารถที่จะเป็นภาษีที่ชำระและจบนะครับต้องตามไปยื่นภาษีบุคคลสิ้นปีด้วย ข้อ4ถามว่าถ้ามีหุ้นส่วน3คนนำกำไรสะสมทั้งหมดมาหาร3และจ่ายเท่าๆกันเข้าใจถูกต้องไหมคะ ก็ต้องไปดูส่วนสัดส่วนการลงหุ้นนะครับว่า3คนเนี่ยเขาลงหุ้นเท่าๆกันไหม ถ้าลงหุ้นเท่าๆกันก็หาร3ถูกครับแต่ถ้าลงหุ้น นะครับสมมุติว่าลงหุ้นไว้1ล้านบาทคนแรกลงไว้ 500,000 คนที่2ลงไว้ 300,000 คนที่3ลงไว้ 200,000 เนี่ยมันก็ต้องแบ่งตามสัดส่วนที่ลงหุ้นนะครับ นะก็อันนี้ต้องรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ5จ่ายเงินปันผลก่อนหรือหลังแจ้งเลิกกิจการ ที่กรมพัฒน์อย่างที่บอกนะครับถ้าห้างเนี่ยก็เรียกส่วนแบ่งกำไรเนาะ ก็ต้องจ่ายก่อนแจ้งจดเลิกนะครับและถ้าเกิดจ่ายหลังแจ้งจดเลิกมันจะเป็น จ่ายเงินปันผลนะครับ เป็นเรื่องของ40วงเล็บ2นะครับในเรื่องของการแบ่ง นะครับส่วนแบ่งกันนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ